นะก็จริงๆก็บุรีนองเกิดที่ตองงูนะครับนะก็บ้านอยู่องซาวดีนะบ้านอยู่องซาวดีตอนนี้พม่าเปลี่ยนชื่อบะโกนะครับนะบะโกใกล้ๆกับย่างกุ้งนะครับก็พี่ไปเที่ยวย่างกุ้งใช่ไหมขับรถหนึ่งชั่วโมงก็จะไปเที่ยวองซาวดีต่อได้ครับนะสวยมากเลยก็องค์เทพก็อยู่องซาวดีครับอันนี้จำลองมาจากองซาวดีนะครับ ก็ในประวัติเขียนว่าพระเจ้าบุรีนองสู้พม่าสามสิบปีเป็นกษัตริย์พม่าเจริญดีขึ้นพัฒนาด้วยนะครับนะก็พม่าศาสนาพุทธพม่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่านะครับดีขึ้นกับเวลาพระเจ้าบุรีนองจัดการพม่า
ก็เป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าบุเรงนองนะครับ
แต่ว่าพระเจ้าบุรีนองมีเมียสี่สิบสองคนนะลูกมีเก้าสิบเจ็ดคน มีภรรยาคนไทยหนึ่งคนเป็นชื่อสุพรรณกัลยานะครับพี่สาวเกิดพระนเรศวร จากการพม่าสามสิบปีเสร็จแล้วก็อายุหกสิบหกพระเจ้าบุรีนองเสียชีวิต
ครับอันนี้ก็คือวิวทิวทัศน์นะฮะ
Thank you นะครับทุกท่านครับที่ถ่ายรูปสบายๆได้ไว้ได้ นะชนะด้วยผู้ชนะสิบ
นะครับก็คืออนุสาวรีย์ ของพระเจ้าบุเรงนอง
พี่ก็บอกขอรูปหมู่หน่อย เชิญครับเชิญครับเชิญครับถ่ายรูปหมู่แป๊บนึง
ตั้งตั้งแถวเดี๋ยวเขาก็วิ่งมากันที่นู่นที่นี่
ครับนี่ก็คือนักท่องเที่ยวคนไทยนะฮะมาเที่ยวกัน ถ่ายรูปหมู่กันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ไหนๆก็มาเที่ยวฝั่งพม่ากันแล้ว นะตอนนี้ก็นั่งรถชมเมืองกันต่อนะครับหลังจากที่ไป อนุสาวรีย์บุเรงนองมาแล้ว อันที่นี่ก็คือเจดีย์ กบะเอ ของว่าที่นี่ก็คือเจดีย์ชเวดากองนะครับแต่เจดีย์ที่นี่นะจำลองรูปทรงมาจากที่ย่างกุ้งก็คือเจดีย์กบาเอที่ว่าแปลว่าโลกสันติสุขอยู่ที่เมืองย่างกุ้งนะครับ
ต้องรอแสงพี่
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของเกาะสองนะครับ เมื่อมาที่นี่แล้วนะฮะก็ อย่างไรก็มาไหว้พระกันนะฮะมาไหว้พระมาดูบรรวิถีชีวิตบรรยากาศกัน นะครับตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆหนึ่งองค์นะฮะ ก็เข้ามาไหว้พระที่นี่กันได้นะครับ
ยังงงใช่ครับคอมพิวเตอร์ที่ก่อสร้าง
อันนี้ก็คือภายในที่ตัวเจดีย์นะครับ
เพราะว่าเจดีย์เนี่ยมีตรงนี้
ก็จะมีทางเดินแล้วก็มี
ว่าอันนี้มาสร้างก่อน
ให้ไหว้พระประจำวันกัน
แต่คอมพิวเตอร์ หกสิบกว่าปี มีห้าสิบกว่าสี่สิบกว่าสามสิบกว่าสิบปีกว่ามีเยอะๆหกสิบกว่าปีหกสิบสองปี ก็พม่าอังกฤษโซนร้อยกว่าปีใช่ไหมอังกฤษไปก่อสร้าง ที่
ครับตอนนี้ก็เดินวนรอบเจดีย์ดูนะฮะด้านในในเจดีย์อยู่
เหรอ ลดมาราคาเมื่อกี้เต็มที่แล้วสามร้อยสามร้อยอันนี้ เก้าร้อยแปดสิบ พอดีว่าอันนี้ราคาสูงตัวที่เขาส่งมาราคาสูง อันนี้อันนี้เท่ากัน ราคาเท่ากัน
มาเนี่ยมาซื้อของเต็มเลยเนี่ย
อ่าลดให้ทุกคนค่ะลองทำดูก็ได้ราคานี้ไม่แพง ราคานี้พิเศษ
อันนี้ก็คือเป็นแหล่ง ของฝากของขายนะครับก็คือมีอยู่สองร้านใหญ่ๆตรงนี้แหละฮะ ถ้าใครจะมา ที่นี่จะร้านก็คือมีร้านเอ็กมี่นะครับก็เป็นร้านที่เป็นภาษาไทยได้ด้วย แม่ค้าไม่ขายก็พูดไทยได้นะครับ นะครับฝั่งนี้ก็คือเป็น ร้านของฝากของขายนะครับอยู่ที่ฝั่งเกาะสอง อ่าตอนนี้ก็ อ่าเราจะเดินทางกลับไปฝั่งไทยแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือเรืออีกหนึ่งลำนะครับที่มารับพวกเรากัน ก็นั่งสะดวกสบายดีนะฮะ